สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันที่ 10 เดือน 11 64 เรามีรถเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น Honda Shadow 400 ตัวคลาสสิกนะครับ คลิปนี้เป็นการแจ้งรถเข้าใหม่แบบคร่าวๆนะครับ รีวิวแบบเต็มๆ เดี๋ยวน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับ คันนี้ก็เป็น Shadow อีกคันหนึ่งที่ เตะตาอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนแรกผมก็คิดในใจว่า มันจะมีใครซื้อไหมวะ เพราะว่ามันเป็นงาน airbrush ทั้งคันนะครับ แต่ส่วนตัวถ้าถามผมเนี่ย ผมว่า มันสวยนะ แต่ว่าอาจจะมีคนที่แบบชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ ความชอบแต่ละคนแต่ส่วนรวมเนี่ยผมว่ารถมันโอเคเลยนะครับ คันนี้เป็น Shadow 400 Classic งาน airbrush ทั้งคันรายละเอียดมีอะไรบ้างคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ โดยรวมผมว่ามันก็สวยอยู่นะ ออกเป็นเขียวแล้วก็ paint ทั้งคันนะครับ ก็คืองานนี้ paint ทั้ง เฟรมยังทำสีนะครับ เฟรมยังทำสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็เป็นงานวาดทั้งคันนะครับ รายละเอียดมีบ้างอ่ะ โดยรวมโครเมียมสวยนะครับ ตัวคลาสสิกนี่คือไฟหน้าใหญ่ที่หุ้มโช้คนะครับ โครเมียมดุมล้อก็สวยนะครับ ท่อเป็นท่อแต่งของญี่ปุ่นนะครับ ขนาดกองยังวาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูงาน airbrush นะครับ คือแบบเป็นงานฝีมือนะ ถ้าถามผม ก็คือวาดทั้งหมด ฝากองยังวาดนะครับ ถังก็เป็นลายหัวกะโหลกนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวละเอียดเดี๋ยวเรารีวิวกันอีกรอบนะครับ คือมันต้องเป็นคนที่ชอบอะขนาดเบาะยังเดินตะเข็บเขียวเลยนะครับ ดุมล้ออะไรโอเคครับ ที่รวบ เงาโครเมียมสวย นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ให้ดูแบบ ผมว่าไปจอดที่ไหนมันก็เด่นอยู่นะ บางคนหลังเป็นบางคนแต่งนะครับ เป็นงานสร้างขึ้นมาที่แบบให้มันยาวมากกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้เราแถมให้ไปด้วยนะครับ เผื่อใครจะใส่กระเป๋าเราไม่ได้ถอดออก นะครับ ให้ไปด้วย คิ้วโครเมียมอะไรก็สวย สภาพก็ประมาณนี้ เฟรมก็ยังพ่นนะครับ เฟรมพวกสวิงอาร์มก็ยังพ่นสีเขียวมาครับ ไหนๆมาแล้วฟังเสียงเครื่องหน่อย ระบบไฟอะไรไม้ติดครบหมดนะครับ ไฟหน้าทำสวิตช์แยกไว้นะครับ คันนี้วิ่งมาแค่ 38,000 นะครับ ถ้าไม่โดนเปลี่ยนไมล์หรือไมล์เสียนะครับ แต่ไมล์ใช้งานได้ปกติ ตอนนี้เลขไมล์ 38,000 นะครับ ก็บ่งบอกถึงความ สดของรถนะครับ Shadow น่าจะต้องมีผลิตประมาณปี 9 ปลายๆ 2000 ต้นๆนะครับ ปัจจุบันก็ ตีละ 2,000 ก็ 21 ปีนะครับ 21 ปีไมล์ 30,000 น้อยมากนะครับ คันนี้รายละเอียดเดี๋ยวรีวิวแบบเต็มๆ เดี๋ยวตามมานะครับ ให้ดูกันคร่าวๆก่อน คันนี้ Shadow 400 Classic Invoice สรรพสามิตนะครับ ใบเสร็จฉบับจริง CTW Letter เปิดราคาพร้อมกันตรงนี้เลยนะครับ 68,000 บาทนะครับ 68,000 บาท Shadow 400 Classic งาน Airbrush ทั้งคันนะครับ คันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบ งานประเภทนี้นะครับ คนที่แบบ อยากได้สีเดิมโรงงานอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ คนที่ชอบรถพวกรถ custom งาน paint นะครับ ก็สวยอยู่โครเมียมสวย ชุดสีเด่นนะครับ ระบบไฟไมล์ติดครบหมด 68,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวลองดูรีวิวแบบเต็มๆอีกที อันนี้ถ่ายให้ดูก่อนรถเพิ่งมาถึงร้านนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ก็ถ้าสนใจใครพร้อมจบก็โทรหาได้เลยนะครับ หรือ รอดูรีวิวก็พรุ่งนี้นะครับ รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้ครับ Shadow 400 Classic Airbrush ทั้งคันนะครับ 68,000 บาท Invoice สรรพสามิตใบเสร็จตัวจริง ก็ถ้าชอบสอบถามได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ